โอ้โห ดวงเองนี่จะต้องได้สามีเป็นฝรั่งแน่นอนด้วย ต่อไปพ่อแม่ก็สบายแล้วนะไม่ต้องลำบากแล้วตอนนี้ ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คนเราอะนะมันชั่ว7 ทีดี7 หนจนไป7 วันแต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นใช่ไหมเองมันหมดคุกหมดศอกแล้วนะตอนนี้ <laughs> เอาละวันนี้เอาแค่นี้ต่อไปเองจะดีแล้วเจริญเจริญไป นะ อ่ะคนต่อไปมา
ไปเร็ว มาเลยเข้ามาเลย
เชิญคุณนาย ยกเท้าขึ้นมาเลยมาเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ โอ้โห นี่หมอขอพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะก็ดีพูดตรงๆชอบ
ลายเส้นเท้าแตกพัวพันเป็นคนที่วกวนขี้บ่นน่ารำคาญ นี่โอ้โหเส้นสมองนี่มันตัดกับเส้นตรงนี้ด้วยนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะโง่ ไม่ค่อยจะทันคนเขา นี่คงจะโดนหลอกมาบ่อยแล้วสิเนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่ แกป่านนี้แล้วนี่ยังชอบเที่ยวอีกนะเนี่ยชอบมั่วสุมด้วย บ้าตัณหาระวังมันจะท้องไม่มีพ่อนะเนี่ย โอ้โหเส้นพุทธมันตัดเนินตรงนี้ด้วยนี่ สามีที่คบอยู่นี่ ไปแย่งเขามาใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้โห นี่ดวงนี่เมียน้อยชัดๆเลยโอ้โห
คุณนายช่วยคุณนายได้ยังไง
เดี๋ยวสิครับใจเย็นครับคุณนายก็ลายเส้นเท้าคุณนายแตกซะขนาดนี้ใจผมพูดยังไงล่ะครับ
ฮะแกปากหมา